สวัสดีครับ ผมปอจาก MP Print House นะครับ ร้านพิมพ์ Giclee และ Archival Print ลงบนกระดาษ Fine Art ILFORD ครับผม วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำกรอบไม้ custom พ่นสีดำนะครับ พอดีลูกค้าออกแบบแล้วก็สั่งทางร้าน มานะครับ แล้วปรากฏว่าทางพอทำเสร็จขึ้นมาเนี่ยมันสวยมากก็เลยอยากจะมาแชร์ไว้เป็นไอเดียนะครับเผื่อ ใครมีความสนใจในภาพแบบนี้แล้วก็การเข้ากรอบแบบนี้นะครับ ก็นำเอาไปใช้ได้นะครับ เป็นกรอบขนาด 16 คูณ 16 นิ้วนะครับ พิมพ์ลงกระดาษ Fine Art Texture Silk ครับผม ตัวกระดาษเองเนี่ยมีน้ำหนัก 270 กรัม และความหนา 18 มิล หรือประมาณ 460 ไมครอนครับผม ส่วนประกอบของตัวกระดาษเนี่ยก็จะเป็น cotton นะครับประมาณ 25% แล้วก็เซลลูโลสประมาณ 75% ครับผม แล้วก็ถ้าเกิด ใครสนใจเนี่ยครับว่ามันสีของตัวกระดาษเป็นยังไง สีตัวนี้เนี่ยมันจะมีความเหลืองนิดเดียวนิดเดียวมากๆครับ คือมันขาวแหละ แต่ถ้าเกิดเอาไปวางคู่กับ Smooth Cotton Rag ปุ๊บ มันจะออกอมเหลืองนิดเดียวขึ้นมาจริงๆครับ แต่ว่า ด้วยความที่ มันอมเหลืองนิดเดียวเนี่ย มันทำให้รู้สึกว่ามันเป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ ก็ถ้าคนไหนมีความชอบในการถ่ายภาพขาวดำหรือ เป็นภาพวิว ไม่ต้องสีดำเป็นขาวดำก็ได้นะครับแต่ ผมว่าตัว texture เนี้ยมันช่วยขับในเรื่องของ ความเป็นธรรมชาติครับผม ก็เลยเนี่ยครับโอเค คือดูใกล้ๆนะครับ มันจะเห็นเป็นจะมี texture ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เนี่ยถ้าเราดู ถ้าดู ไฟจากด้านข้างนะครับแต่ถ้าเรามองในระยะประมาณ 1 เมตรอะไรอย่างเงี้ยครับมันผิวมันดู smooth นะครับผมนะครับ คือเราสามารถ จะเว้นขอบขาวเป็นให้เป็นตัวกระดาษเนี่ยให้เป็นเมาส์เลยก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็นเมาส์แบบนี้สร้างมิติก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ เป็นผลงานของพี่บอมนะครับ หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยในเพจที่ชื่อว่า Light Saver ครับ ลองเข้าไปดูได้นะครับ คุณบอมถ่ายสวยมากจริงๆครับ แล้วก็มี vision นะครับในสำหรับ ที่เป็นงานศิลปะโดยแท้จริงเลยครับผม ตัวกรอบนะครับ หนาประมาณ 2 เซนนะครับ เกิดเรามี space พื้นที่ด้านข้างนะครับมันก็ล้อไปกับกรอบนะครับ มันทำให้มีความรู้สึกว่า ยิ่งใหญ่ เล็กแต่ยิ่งใหญ่นะครับ ภาพนี้ สวยมาก ก็ถ้าคนไหนสนใจนะครับในตัวกระดาษชิ้นนี้ต้องการดูถึง technical term แล้วก็ถ้าไม่แน่ใจนะครับว่ารูปเนี่ยเหมาะสมไหมลองส่งมาให้ผมช่วยแนะนำดูก็ได้นะครับ ก็ถ้าเกิดหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการ ที่สำหรับใครบางคนนะครับที่กำลังจะมองหาตัวกระดาษเพื่อที่จะพิมพ์ใน ไม่ว่าจะเป็นวิวทิวทัศน์เองเลย หรือว่าจะเป็น portrait เองเลยเนี่ยก็ตัวนี้ก็น่ามีความน่าสนใจมากๆเลยนะครับ หวังว่า น่าจะพอเป็นไอเดียในการที่จะถ้าใครกำลังจะสร้างงานขึ้นมาได้นะครับ วันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยก็จะมาแนะนำอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะครับผม สวัสดีครับ